ในสภาวะของสังคมที่วิกฤตเนี่ยนะครับ มันมีหลายประเด็นเลยที่เราจะต้องดู ในประเด็นแรกเนี่ยผมคิดว่าเราคงตระหนักร่วมกันนะครับว่าที่ บ้านเมืองหรือสังคมไทยเนี่ยที่เราล้มเหลวแล้วมีวิกฤตเนี่ย ไม่ใช่เป็นเพราะว่าเราไม่มีความรู้ หรือไม่มีเทคนิค เป็นเพราะว่าเราไม่มีคุณธรรม ซึ่งเป็นปัญหาใหญ่ เพราะว่าเทคนิคและความรู้เนี่ยคนไม่ดีเอาไปใช้ก็ไปทำร้ายคนอื่น แต่ถ้าคนดีเอาไปใช้ก็ไปช่วยผู้อื่นได้ เพราะฉะนั้นเราต้องการผู้ที่มี คุณธรรมมีปัญญา ก่อนมีความรู้หรือเทคนิคในการทำงานนะครับ นั่นเป็น ประเด็นแรก ด้วยประเด็นของวิกฤตแบบนี้เนี่ย ถ้าเราเป็นผู้บริหารองค์กร เป็นผู้นำองค์กรเนี่ย การร่วมทุกข์ร่วมสุขในองค์กรสำคัญมาก เพราะว่าเราจะต้องเผชิญกับ การ ถูกทำร้าย หรือการเปลี่ยนแปลงจากภายนอกตลอดเวลา เพราะนั้นผู้นำ มีบทบาทสูงและต้องเป็นผู้นำที่ ร่วมทุกข์ร่วมสุข มันก็เลยมาถึงประเด็นที่3ว่าการร่วมทุกข์ร่วมสุขหรือ กฎธรรมชาติของการร่วมทุกข์ร่วมสุขเนี่ยมันเกิดยังไง ทุกคนรวมทั้งหนูด้วยรวมทั้งผมด้วยเนี่ยเรารู้ดีว่า เวลาเราเครียด เวลาเราหดหู่ เวลาเราเหนื่อย ผมกลับบ้าน ไม่ค่อยมีใครเวลาเครียดแล้วกลับที่ทำงาน แสดงว่าสังคมภายนอกกับบ้านเนี่ยมีอะไรที่แตกต่างกัน ที่บ้านเนี่ยเราใช้กฎธรรมชาติ เราไม่สมมุติ เพราะฉะนั้นการบริหาร จิตใจแบบที่บ้านเนี่ยสำคัญ มันทำให้เราทุกคนมีพลังที่จะตื่นมาตอนเช้า ออกไปแก้ไขปัญหา ถ้าเมื่อไหร่เราเอาจิตใจอย่างบ้านเนี่ย มาใช้ที่องค์กร ก็จะเกิดการร่วมทุกข์ร่วมสุขเกิดพลังการเข้าใจกฎธรรมชาติจึงเป็นเรื่องใหญ่ นะครับ ถ้ามันถึงประเด็นที่4ก็จะเห็นได้ว่าด้วยบทบาทนี้เนี่ย ผู้นำ ที่มี ความกล้านะครับ ความกล้าที่จะ อะไรครับเปลี่ยนแปลง กล้ากล้านี่ courage นะครับมีความกล้า courage ที่จะเปลี่ยนแปลงคือ transformation นะครับให้เข้าถึง กฎธรรมชาติในหน้าที่ตน ต่อ การเปลี่ยนแปลงแปรปรวนของโลก จึงมีบทบาทสำคัญ บทบาทนี้เป็นบทบาทเรื่องคุณธรรมและปัญญาทั้งนั้น นะครับที่จะต้องมาก่อนเรื่องเทคนิคและความรู้ นะครับ เราเห็นดอกไม้เนี่ย เราก็บอกว่าสวยที่จริงแล้วแมลงเนี่ยก็เห็นดอกไม้สวยกับเราเพราะเห็นแสงและสีจากอุลตราไวโอเลตซึ่งมนุษย์ไม่เห็น แสดงว่าเครื่องรับของเราหรือเครื่องส่งของเราเนี่ยมันจำกัด เราไม่สามารถเห็นอะไรแม้แต่เท่าแมลงการเข้าใจ กฎธรรมชาติเราพวกนี้มันให้สติเรา ว่าเครื่องซับเครื่องส่งเราเนี่ยมันสับปะรังเคหรือเปล่า มันเหมือนคนอื่นหรือเปล่าเรามีครบหรือเปล่า เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเป็นผู้นำเนี่ยเครื่องรับทางอารมณ์เนี่ยต้องปิด <laughs> ต้องปิด เครื่องรับทางเห็นและได้ยินเนี่ยเราใช้ความคิด นะฮะ แต่บางทีในบางส่วนเนี่ยเราต้องปิดมันซะบ้าง เพราะว่าเราต้องใช้ทางจิตบ้างซึ่งเราจะมีเครื่องรับประเภทนั้นต่อเมื่อเราปิด อารมณ์ลงบ้าง ปิด การสมมุติตามความคิดเอาเองลงบ้างเพื่อให้รู้ว่ามันมีอะไรอีกเยอะแยะ ผู้ที่เป็นนักปรัชญา หรือผู้ที่เป็นศาสดาที่บอกว่าเราอาจจะต้องปิดเครื่องรับบางอันเพื่อเข้าไปสู่ เครื่องรับทางจิตใจด้วย พวกนี้จะทำงานต่อเมื่อเราปิดเรื่องสมมุติซะ ที่จริงที่บ้านเราใช้ทางจิตใจเราเลิกสมมุติ เราถึงมีความสุข ใช่ไหมครับบางคนกลับบ้านเป็นประธานบริษัทไม่เลิกบ้านก็แตก ที่จริงแล้วในสภาพจิตใจเนี่ยเราต้องเอาที่บ้านมาใช้ที่ทำงาน นะครับกระบวนการนี้ต้องเริ่มก่อน เพราะฉะนั้นอุปสรรคแรกคือตัวเราเครื่องรับเครื่องส่งของเราเก่าเกินไป <laughs> แล้วก็มีน้อยนิดแล้วก็ไม่เหมือนคนอื่นเราต้องตระหนักอันนี้เสมอเพราะฉะนั้นต้อง ปรับเครื่องรับนี้ถ้าเราเข้าใจสิ่งพวกนี้นะครับเราก็จะสามารถ เป็นผู้นำในการเปลี่ยนแปลงต่อผู้อื่นด้วยเพราะเราได้รู้จักตัวเองและ เราได้ สามารถที่จะสร้างแรงบันดาลใจให้กับผู้อื่นพอเราเข้าใจอย่างนี้เราก็ไปเริ่มเรื่องการจัดการแล้วก็ธรรมชาติของมันเป็นอย่างไรใช่ไหมเราต้องเข้าใจธรรมชาติมันไม่ได้ใช้อารมณ์ผมคิดว่าความกล้า ที่เรียกว่า courage transformation การเปลี่ยนแปลงหรือ change ก็ตามทีเนี่ยจะเกิดขึ้นเมื่อ D คูณ T คูณ M คูณ P มากกว่า F F คือความกลัว <laughs> ที่จะเปลี่ยน D เนี่ยก็คือ dissatisfaction นะครับต้องมีความทุกข์ร่วมกัน ใช่ไหมครับร่วมทุกข์ร่วมสุขถึงจะ เปลี่ยนแปลง ที่จะรับมือ กับความแปรปรวนความไม่ดีทั้งหลายของโลกรอบๆตัว นะครับดีนี่คือความทุกข์ร่วมกันต้องเข้าใจนะครับ ทีเนี่ยคือความจริงของเหตุแห่งทุกข์ถ้าเราเข้าใจอย่างนี้อุปสรรคคือตัวเรา <laughs> อุปสรรคคือเราทุกคน นะครับที่จะสร้างความสามารถอันนี้ นะครับเพราะฉะนั้นพอเราเข้าใจธรรมชาติเนี่ยเราก็จะเข้าใจต้นเหตุ ที่เป็นธรรมชาติของมัน หรือตัวอย่างเช่นถ้าเป็นองค์กรในระยะแรกเนี่ยระยะเกิดเนี่ยที่เรียกว่าเบิร์ดเนี่ย ผู้นำก็จะมีจำเป็นที่จะต้องมีลักษณะเหมือนแม่เลยที่ป้องกันลูกเต็มที่เลยใครอย่ามาแตะต้องเพราะฉะนั้นมันจะเป็นลักษณะของการรวมศูนย์ธรรมชาติของมัน ใช่ไหมครับขึ้นอยู่กับตัวเองหรือกลุ่มที่รู้จิตรู้ใจกันเพื่อจะสร้างมันขึ้นมาลดน้ำพรวนดิน แต่พอมันโต เติบโตที่เราเรียกว่า growth เนี่ยมีคนอื่นเข้ามาเกี่ยวแล้ว อันนี้ต้องเป็นเรื่องของการ ร่วมทำงานกระบวนการก็จะเปลี่ยนธรรมชาติต้องเปลี่ยนเพราะเข้ามาจากหลายวัฒนธรรมการร่วมการเข้าใจ นะครับไม่ว่าจะร่วมวางแผนร่วมทำร่วมติดตามร่วมทำใหม่ ร่วมได้ประโยชน์ทางจิตใจจากการทำพอ growth เนี่ยจะใช้วิธี อย่างเดิมเผด็จการอย่างเดิมเนี่ยไม่ได้แล้วอย่างนี้เป็นต้นแล้วเมื่อองค์กรใหญ่เนี่ย มันก็เริ่มที่จะต้องที่มีลักษณะคงบางอย่าง นะฮะ อันนี้ก็เริ่มมีธรรมชาติอีกอย่างแล้วต้องมอบหมาย ต้องมีกรรมการบางส่วน ใช่ไหมครับเพื่อให้ มี ผู้นำมากเพียงพอ จะเห็นได้ว่าถ้าเราเริ่มเข้าใจธรรมชาติเราก็เปลี่ยนแปลง นะครับนั้นการเข้าใจธรรมชาติร่วมทุกข์ร่วมสุขเนี่ยมันทำให้เราเข้าใจสาเหตุของปัญหา เราเข้าใจธรรมชาติของปัญหา เราถึงเลยไปถึงที่เรียกว่า M คือโมเดลที่จะไป นะครับโมเดลเนี่ย เราก็จะเข้าใจธรรมชาติมันแล้ว ไม่ว่ากำหนดอะไรไม่ใช่ว่าอยากอะไรก็เรียกว่ายุทธศาสตร์อยากอะไรก็เรียกว่าพันธกิจอะไรกันเรื่อยเปื่อย พันธกิจเนี่ยคือสิ่งที่เมื่อเราทำแล้วเนี่ยมัน ทำให้ weakness หรือ threat หรือสิ่งที่คุกคามหายไป เพื่อที่เราจะใช้วิสัยทัศน์หรือยุทธศาสตร์เนี่ยใช้ประโยชน์จาก opportunity และ strength ได้ที่เรียกว่า SWOT มันก็จะเลยไปถึงอันสุดท้ายที่ผมพูด process P นะครับ P ก็คือ process process นี่จะต้องเป็นกระบวนการที่ เกิดขึ้นจริง ทำได้จริง นะครับกระบวนการเรียนรู้และทำร่วมกันไปปรับตัวไปตลอดเวลาเพราะฉะนั้นในทั้งหมดที่ผมพูดเนี่ยการ รู้จักตน และกล้าหาญที่จะชนะความกลัวความเห็นแก่ตัวความโลภอะไรของตน เป็นส่วนสำคัญแรกเลย ที่จะทำให้ชีวิตเรา พอเหมาะ ร่วมทุกข์ร่วมสุขเผชิญกับการเปลี่ยนแปลงของโลกผมยกตัวอย่างอันหนึ่งมีองค์กรที่เมื่อประมาณเกือบ30 ปีที่แล้วเนี่ยขาดทุน 5-6 พันล้าน <laughs> รัฐบาลเนี่ยให้ผม ช่วยดู นะผมก็เห็นใจรัฐบาลก็เลยช่วยดู องค์กรนี้ มีความขัดแย้งสูงมีสหภาพแรงงานสูงแล้วก็ล้มผู้บริหารมา 4-5 ราชวงศ์แล้ว <laughs> ผมเริ่มต้นด้วยการ ยืนพูดกับเขาเกือบพันคนคำถามแรกเลย ผมถามว่าทุกคนที่นี่เนี่ยอยากจะกลับบ้านไหม กลับบ้านแล้วไปบอกลูกที่บ้าน ว่าพ่อเนี่ยทำงานที่นี่แล้วมันมีกำไรแล้วอยากไหม ถ้าอยากเราก็ทำด้วยกันถ้าไม่อยากผมก็กลับ <laughs> ผมก็ไม่ได้อยากทำ แต่ถ้าคุณอยากผมช่วยได้ ความหมายคือเริ่มต้นที่ใจฮะ นะหาความจริงให้ได้เริ่มต้นที่ใจ นะครับผมก็ทำอย่างนั้นเพราะฉะนั้นจุดแรกเรากลับมาที่ว่าผู้นำเนี่ยจะต้องมีปัญญาและมีคุณธรรมเราสร้างความสุขและสร้างความสำเร็จได้เสมอ นะครับเพราะว่าผมคิดว่า คนไม่ดีขนาดนี้มากเหลือเกินแล้วก็สร้างวิกฤตซึ่งเราคาดไม่ถึง เสมอ จะเห็นได้ว่านักวิชาการนักเศรษฐศาสตร์หรือนักการเงินที่ทายอะไรเนี่ยผิดทั้งนั้นนะครับ <laughs> แป๊บเดียวก็ผิดทั้งนั้นเลยเพราะฉะนั้นไม่ใช่ประเด็นนั้นละมันสร้างความพร้อมต่างหากที่สำคัญกว่าความพร้อมที่สำคัญที่สุดคือจิตใจของทั้งองค์กรและผู้นำทางด้านปัญญาและคุณธรรมเนี่ยจะมีบทบาทสูงมากในองค์กรโดยเฉพาะในองค์กรเอกชนเนี่ย แน่นอนครับเพราะว่าเราก็มีกติกาถึงแม้ว่าสมมุติก็คือเจ้าของเนี่ย เป็นผู้กำหนดทิศทาง กำหนดสังคมค่อนข้างมากนะครับ ถ้าเจ้าของไม่เป็นอย่างนั้นเนี่ยผู้ที่อยู่ในองค์กรก็จะจากไป นะครับหรือองค์กรก็ไปแบบ ไม่ร่วมทุกข์ร่วมสุข นะครับไม่ทุ่มเทหรือไม่จะขัดแย้งหรือไม่ก็มีทุจริตอะไรเงี้ยเพราะว่าการที่ไม่ภูมิใจในคุณค่าเดียวกัน แต่ถ้าเมื่อไหร่เราให้ภูมิใจในคุณค่าทุกคนก็จะช่วยกันรักษาไว้ ประเด็นสำคัญที่สุดเลยเนี่ยอยากให้นึกเรื่องบ้านไว้เสมอ นะครับ เรากลับบ้าน ทุกวันเพราะบ้านเนี่ย สร้างกำลังใจให้เราทุกวัน บ้านเป็นเพื่อนกันเพราะฉะนั้นการสร้างสภาพการทำงานที่ร่วมทุกข์ร่วมสุขสำคัญมาก นะครับต้องสร้างก่อนความเก่ง นะครับดีเนี่ยต้องทำเองทุกคนเพราะฉะนั้นเรามีหน้าที่ที่จะต้องช่วยเสริมอันนั้นเก่งเนี่ยมันฝึกได้ <laughs> แต่ดีนี่ต้องทำเอง และผู้ที่จะทำคนแรกก็คือผู้นำต้องเป็นตัวอย่างเป็นแบบอย่างเพราะเป็นการสร้างกำลังใจสร้างความมั่นใจ นะครับเพราะฉะนั้นผู้นำต้องทำ นะฮะแล้วต้องเป็นคนแรกที่เสียสละสำหรับเรื่องนี้และอุปสรรคที่สำคัญที่สุดคือเครื่องรับเครื่องส่งของเราเองนะครับ เราต้องเปลี่ยน <laughs> บ้างปรับบ้างปิดบางเครื่องบ้างเพื่อที่จะไปให้เครื่องใหม่มีโอกาส มันอยู่ในตัวเราทุกคนครับเพียงแต่เราไม่ค่อยเปิดโอกาส อารมณ์และความคิดเดิมเนี่ยปิดโอกาสนั้นเสมอ ครับ